หลังจากความเดิมตอนที่แล้วที่เราทำสวนมาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จมากมาย และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เออไม่ใช่อะไรแบบนั้นขอเก็บเกี่ยวก่อน นี่ไรคุณก็บอกจะ คิดว่าผมน่ะจะทำลายต้นไม้ที่ผมรักได้ลงคออย่างนั้นเหรอไม่มีทาง หลอก อ่ะ ไอ้กดผิดกดผิด <laughs> กดผิดเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้ผมทำอะไรลงไปผมเปล่าเลยเออเขาแค่บอกว่าตีแล้วจะได้เมล็ดคืนไม่ใช่เหรอ <laughs> เปล่า เปล่านะและนี่ก็คือการถางรอบสวนของผมให้มันเกลี้ยงเกลาเพราะว่ารู้สึกมันจะรกมากๆถอนไปเรื่อย เออรู้สึกว่า จะไวเกินไปหรือเปล่า ใช่หรอกครับและนี่คือการทำใจล้างสวนครั้งยิ่งใหญ่เพราะบอกความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเพราะว่าแบบนี้เนี่ย เราจะทำแต้มได้น้อยมากๆเราควรที่จะ ที่จะรับความเจ็บปวดนี้ไป โอ้ไม่อ้า เอออาอา อาอาอา เกลี้ยงเลยทีนี้ ทีนี้เกลี้ยงเลยเออว่ะ เออว่าเออเชี่ย รู้สึกเจ็บปวดและรวดร้าวในจิตใจมากๆในตอนนี้ ต้นไม้สุดรักของผมที่ฟูมฟักมาเป็นอย่างดีเฮ้ยต้นไม้นะเว้ยไม่ใช่ไข่ <laughs> ที่ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินมาเป็นเวลาแรมปีก็ได้จากเราไปแล้ว เฮ้ยได้เม็ดคืนไหมเนี่ยได้อยู่ต้นหนึ่งนะฮะ ตี ตีตี ลาก่อนนะลูก และอีกหลายๆต้นที่คุณจะต้องเจ็บจี๊ดแม้กระทั่งต้นนี้ ไม่นะมูนเมลอนเออหายหมดเลย ใช่แล้วครับผมจะทำการล้างสวนไปแบบ เกลี้ยงเกลาและผมจะทำการปลูกตั้งแต่ The Best มะเขือเทศให้มันเต็มสวนไปเลยจนกว่าสวนของผมนั้นจะวางผลไม้ไม่ได้เลยแม้แต่ต้นเดียว โอ้โหและปีไหนจะเสร็จโอ้ย ดวงแสงพิฆาตยิงลงมานะครับทำโทษเนื่องจากผมนั้นตัดต้นไม้ทิ้ง ว้าว โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้ โหเวลกูดเลยผมจะทำการเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆและ และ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 เป่าเต็ม ก็ไปขาย <laughs> แล้วก็ไปเก็บใหม่กระเป๋าเต็ม แล้วก็มาขายแล้วก็เก็บแล้วก็จบด้วยได้เมล็ดแล้วก็ปลูกและตอนนี้ผมก็ปลูกประมาณสองร้อยกว่าต้นแบบเพิ่มเติม เราจะครบแปดร้อยต้นตอนไหนนั้นเดี๋ยวเรามาดูแต่ว่าตอนนี้น่าจะนานแน่ๆเราเก็บแล้วก็ไปขายเก็บแล้วก็ขายวนไปอยู่เงี้ยนะฮะแล้วก็ซื้อเมล็ดเฮ้ย เฮ้ยเรียงไปเลยปุ๊บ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 เราจะเน้นแบบ สวยงามไหมอ่าไม่นะฮะเพราะว่า <laughs> ดูจากสายตาแล้วที่มันคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะฮะมันน่าจะไม่ตรงเท่าไหร่ จัดไปเลย ปราบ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  และ เราจะทำทั้งสวนให้เป็นมะเขือเทศกับ The Best ผลไม้ที่อีเวนต์จะต้องกรีดร้องเออแต่ตอนนี้คนปลูกจะเป็นลม <laughs> คนปลูกโอ้เออเออคนจะครบแปดร้อยผมน่าจะตายก่อนหรือเปล่ากันแล้วเนี่ยยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพราะว่าการที่จะทำสวนที่มันมีแต่แปดร้อยต้นแบบล้วนๆและที่สำคัญเลยก็คือ ต้นไม้อันนี้ขายทีละ สองสาม เม็ดไม่ก็หนึ่งเม็ด ถึงว่าเก็บเอาแล้วก็รอมัน drop น่าจะง่ายกว่านะทุกคน เราจะทำการปลูกไปแบบนี้ จนกว่าจะมีครบแปดร้อยต้นตามที่เราต้องการ แต่ มันจะครบปีไหนนั้น เดี๋ยวไปดู <laughs> กลัวคลิปนี้กว่าจะได้ลงผมว่าน่าจะตุยก่อนเออ เออเมล็ดจะหมดแล้ว โอ้ไปเก็บต่อและชีวิตและเราก็มาดูร้านค้าที่มันขายนั้นจะอยู่ที่สองเม็ด และก็มานั่งเก็บเกี่ยวต่อแบบต่อเนื่อง What บิวปะเกช็อปเอ้ยบิวปกรณ์ลดกระหน่ำ summer sale โคตรลดแบบจุกๆโดยการลดราคาสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักแบบโคตรถูกซื้อสามถูกกว่าซื้อหนึ่งแน่นอนได้ที่บิวปาเกเอ้ยบิวปกรณ์แอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษและสิ่งที่เราต้องการนะฮะความสำคัญรองลงมาจากการที่ได้ต้นมะเขือแบบแปดร้อยต้นนั่นก็คือ Master Sprinkler มันจะทำให้ผลหมากรากไม้ของเรานั้นออกผลผลิตได้เร็วขึ้นถ้ามันรวมกับ Advanced Sprinkler หรือ Master Sprinkler และ Godly Sprinkler เมื่อสามสปริงเกอร์นี้รวมกันมันจะเป็นโคตรพระเจ้าของโคตรพระเจ้าในการเกิดผลผลิตที่โคตรจะไว แต่ ในการที่จะได้มันมานั้น เราต้องนั่งมอง มองเข้าไป ในเวลา cooldown ของร้าน มันจะมาตอนไหนกันแล้วเนี่ย นานเหลือเกิน ในการ restock แต่ละทีคุณจะพบกับความผิดหวังที่มันซ้ำรอย อ่า ไม่มีอะไรเลย เกลี้ยง <laughs> <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมาขายก็ได้มั้งอย่างเงี้ย โอ้โห ผมก็ได้ลงสวนมะเขือเทศในแปลงที่สอง แบบต่อเนื่อง อาฮือและชาติไหนมันจะครบทั้งแปลงกันล่ะเนี่ย และสิ่งที่เราจะซื้อวนไปนั่นคือ tomato seed แบบ seed ถึงใจ ตอนนี้มันเริ่มเยอะยัง ว้าว มันเริ่มเยอะอยู่นะเนี่ยเลยปักไปเลย เป็นไงเล่านะฮะ ตอนนี้ต้นมะเขือเทศของเรานั้นกำลังโตวันโตคืนและโตขึ้นเรื่อยๆ และเราก็ต้องมานั่งเก็บเกี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆ และ เรื่อยๆ ทำไมเม็ดมัน drop ยากแท้ เอาจริงนะ ถ้าเราใช้สัตว์เลี้ยงตัวอื่น เช่นมดแดงไฟที่มีความสามารถในการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว drop เมล็ด หรือเปล่า มีมีตัวไหนบ้างวะ <laughs> ไม่รู้อะเดี๋ยวคอมเมนต์บอกกันได้นะ มันจะได้เป็นอะไรที่ง่ายกว่า แต่ตอนนี้เนี่ย เราใช้ผึ้งสุดโกงไปแล้วยังไงล่ะครับ มันก็เลยที่เป็นอะไรที่เอ่อยากนิดหน่อย <laughs> โอ้ drop แล้ว ก็จะ drop แต่ละอันนั้นเป็นอะไรที่กรีดร้องมากๆเว้ยเบิ้ลเลยว่าอ่ะเรื่องจริงๆ drop เสร็จแล้วก็มานั่งซื้อกิ๊ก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 เย็ดอีเวนต์เริ่มว่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองเดาดูนะฮะ ว่าจบกี่แต้ม เราจะเล่นแบบอีเวนต์ slow life เพราะเราน่ะไม่ค่อยจะจริงจังเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะจริงจังอีกทีนั้นก็ <laughs> อะไรวะเนี่ย มีแต่ basic ขายปะโถ ตืดตืดตืดแน่นอนนะครับว่าเราจะเก็บผลผลิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่งไปนะครับ โดยไม่ใช้สปริงเกอร์เลยแม้แต่อันเดียว มันก็จะจบอยู่ประมาณเป็นหมื่นนะนะแบบชิวๆ เออก็ประมาณเนี้ยนะครับท่านผู้ชม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่สุด แปดร้อย ต้น และใช้สปริงเกอร์แบบทั่วสวน เรา จะได้แต้มเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะแต่ตอนนี้ยังไม่ครบแปดร้อยเลยนะฮะ แล้วก็วนๆอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> นานสัสๆเล่นอีเวนต์เสร็จแล้วก็มาซื้อผลหมากรากไม้ที่ลุงเหมือนเดิมกับ tomato seed แบบวนไปเรื่อยๆ seed จริงๆ แล้วก็ warp มาต่อที่สปริงเกอร์แบบอัตโนมัติ โคตรหลุนทีไร มันต้องสิบซ้ำทุกทีไอ้เสีย มีแต่ basic สปริงเกอร์ขาย หัวขวด master มันเลยจะมาวะเนี่ย กว่าผลผลิตมันจะครบทั้ง แปดร้อย ต้น เราก็เลยตัดสินใจที่จะวางสปริงเกอร์ และเคลียร์ด้านหน้าให้มันเป็นลูกใหญ่และสีทองซะก่อน ใช่แล้วครับ เราก็เน้น buff นะฮะถ้าเราจะได้แต้มเยอะขึ้น ผลผลิตของเราจะต้องเป็นลูกสีทองแบบนี้ และเราก็จะเก็บลูกกิกกี้ทิ้งไปให้หมด แล้วเราก็จะเก็บผลผลิตที่มันเป็นสีทองเอาไว้ในการลงอีเวนต์ยังไงล่ะครับ โอ้แล้วก็เราก็จะได้เออเมล็ดพันธุ์มันไปด้วยนะ โอ้ no เก็บทีไรกระเป๋าเต็มทุกที ใช่แล้วครับ เราก็จะเก็บอย่างนี้แล้วก็เอาไปขาย แล้วก็ไล่ซื้อสปริงเกอร์ เก็บอันนี้แล้วก็เอาไปขาย แล้วก็ไล่ซื้อสปริงเกอร์ จนกว่ามันจะเป็นลูกบักใหญ่ที่เราจะเว้นเอาไว้ แบบนี้เราจะเก็บลูกน้อยๆทิ้งไปให้หมดเลย และส่วนของผมมันก็จะบักแตงโมแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม และเราก็จะจบด้วย tomato seed อีก กี่ต้นที่เราดองมา สองร้อยสอง ต้นนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะปักประมาณแถวนี้แล้วก็เลยมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ เราจะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปั๊บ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 ไม่ใช่กูทำเสียงก่อนที่กูจะปักอีก <laughs> ใช่แล้วครับ เราจะปักไปเลยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ครบแปดร้อยอีกหรอวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมปลูกไปกี่ร้อยต้นแล้วในตอนนี้ แต่รู้สึกว่ามันเยอะมากๆ มันเยอะแบบโคตรเยอะ และนี่คือสวนที่มีแต่ tomato เต็มไปหมด เอ้ย โอ้ยไอ้เอ้ย ติดติดผมว่าตรงนี้ประมาณกำลังดีนะครับ เดี๋ยวมันจะรกเกิน ตึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บเข้าซอกเข้าซอก ปั๊บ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 ระหว่างนี้มันต้นใหญ่แล้ว แล้วก็ไซส์ต่อเลยตาป้าบ แล้วตรงกลางต่อครับป้าบป้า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 บเป็นไง ยาวเหยียดนะฮะ และนี่คือเส้นทาง tomato แปดร้อยต้นไอ้แจ๊ดโคตรยากเลยเอาจริง <laughs> คุณจะไม่ยาก ถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยงที่มันดีกว่านี้ แต่ว่าเรามีสามช่องสัตว์เลี้ยงอะนะ มันก็เลยได้ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับน้องๆ โอ้โห ในการพยายามที่จะทำ tomato แปดร้อยต้นนั้น มันนานซะนี่กระไรนะฮะ อือหือ ลามมาฝั่งนี้ต่อเลย เย็ด เอาเรื่องเจ็ด เอาเรื่องเจ็ด จะครบยังวะเนี่ย ยังยังอีกเหรอ ถ้ามันจะครบแปดร้อยต้นนะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาอยู่บนหน้าจอ ว่าตอนนี้เนี่ย ครบแปดร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ยังนะฮะ ปลูกสวยงามไปก่อน ตื้อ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 แต่ข้างหน้านะมันไปหลายร้อยอยู่นะ ว่าเราหมกไว้โคตรเยอะนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอาสูตรเจ็ดแล้วฝั่งนี้ต่อนะครับ อ่า เน้นสวยงามไปก่อน เน้นอ่าหมด <laughs> หาเม็ดต่ออีกแล้วชีวิต มาเติมแล้วอีกชุดหนึ่งจัดไป มันจะครบแปดร้อยหรือยังวะเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมปลูก tomato แม่งโคตรเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะจัดเจ้ เฮ้ย ครบแล้วทุกคน yes และตอนนี้ครับ นะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมจะดีใจดีหรือว่าอะไรดี โอ้ยผมปลูก tomato ครบแปดร้อยต้นแล้ว โอ้โหแต่ตอนนี้มันแบ่งครึ่งซีกเลยว่ะ ระหว่างซีกที่อ้วนท้วนกับซีกที่ขาดน้ำเนี่ยไงไม่รู้ <laughs> ซีกแห้งนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้แหละครับเราพร้อมแล้วที่เราจะได้บวกอีเวนต์แบบชุ่มฉ่ำกระหล่ำปีสุดๆไม่เป็นไรเราก็แยกเป็นสองฝั่งนี่แหละแต่เราก็จะปักสปริงเกอร์ลงไปนะครับในตอนที่อีเวนต์มาพอดีแต่เป้าหมายของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะซื้อ master sprinkler ไปด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าเรา บวกอีเวนต์แล้วเนี่ยจะได้มาสักกี่แต้มกันเชียว ไปดู น่าจะตึงแหละเอาจริงขนาดนี้ นี่ไงมาเลยครับ ช่วงเวลาที่เรารอคอยก็ได้มาถึงนะฮะกับ master sprinkler อันเดียวก็พอโอเคนะเราจะใช้ master sprinkler เพียงแค่อันเดียวนะครับท่านผู้ชม และนอกนั้นก็คือแบบว่า godly นะฮะมิสเอ็ก godly advanced sprinkler แล้วก็อา basic นะฮะประมาณนี้ แล้วเราไปดูกันครับ ว่าเรานั้นจะจริงแค่ไหนน่าจะอีกสี่นาทีแบบว่าอีเวนต์จะเริ่มแล้ว solo event ตึงๆ ลุย เอาเลยครับทุกคนครับเราจะได้รู้กันเลยดีกว่านะครับว่ามะเขือเทศทั้งสวนเราจะได้กี่แต้มอีกเพียงแค่ สิบวินาทีเท่านั้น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 เอาละจะเริ่มแล้วหกห้าสี่สามสองหนึ่งรุยใส่ไปหนึ่งลูกแล้วก็ใส่ทั้งหมดที่ป้าคนนี้ ตูมแล้วก็ทำการย้ายไปแบบรวดเร็วพร้อมกับงัดสปริงเกอร์ขึ้นมาแล้วก็ปักทั่วสวนไปเลยตุ๊บปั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 กไปก่อนก็เก็บนะฮะมันจะเสียเวลาตรงนี้นิดหน่อยจริงๆเราปักรอก็ได้นะแต่ว่าผมขี้เกียจ <laughs> คือจะอับปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ basic sprinkler ตุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บมัวไปเลยตอนนี้โดนอะไรบ้างก็ไม่รู้และก็ตามด้วย godly สองมองและก็ต่อด้วย master sprinkler แบบครบคุมปื้มก็ให้แล้วก็ทำการเก็บเกี่ยวแบบรวดเร็ว เราจะวัดกันให้เห็นกับตาแบบสุดๆไปเลยว่ามะเขือเทศแปดร้อยกว่าต้นนั้น เราจะได้กี่แต้มจริงๆแล้วมันคือเป้าหมายในการที่จะไม่ปักสปริงเกอร์นะครับแต่ว่าเป้าหมายปักสปริงเกอร์ไม่พี่ทุยลิ้นพันนะเหี้ยเป้าหมายการปักสปริงเกอร์นะครับมันจะทำให้ผลผลิตนั้นเกิดไวก็คือแปดร้อยต้นอาจจะไม่มีผลนะ จะจะได้นิดเดียวนะครับดูดิโอ้โหโอ้โหมันเกิดทันอยู่แล้วอ่ะคือมันคือสปริงเกอร์ครับน้องแต่ว่าเป้าหมายของเรานั่นคือผลสีทองยังไงล่ะครับเอ้าเต็มแล้วจัดไปบิงปุ๊บปุ๊บแล้วกระโดดเข้าไปเสียบ จึ๊บจึ๊บปั๊บปุ๊บไม่ช้าเกินใส่ไป ตึ้มพันเก้าแล้วรวดเร็วแล้วเราก็เกี่ยวต่อครับ ไวอยู่ไวโยถ้าฝั่งนี้หมดเราจะโดดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งและเก็บเกี่ยวแบบ automatic แบบต่อเนื่อง เฮ้ยเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีดีกว่าเดี๋ยวไม่ปักสปริงเกอร์นะครับน่าจะมีลุ้นกว่านะครับเพราะว่าผลผลิตของเรานั้นน่าจะเกิดพร้อมกันทั้งสวนเฮ้ยตึงจะเจ็ดตึงจะเจ็ดแต่ตรงนี้เราเอาผลที่เน้นสีทองไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวเรามาดูครับน่าจะได้กี่แต้มดูเรื่องนี้ก็ลองเดากันได้นะฮะ <laughs> แบบลุ้นดวงอะแบบลุ้นดวงดวงจะเจ็ดดวงจะเจ็ดเอาดิเอาเต็มแล้วโดดเข้าไปปั๊บ เลยถ้ามีผึ้งแปดตัวนี่จะขนาดไหนวะเนี่ยรับรองนะครับอาจจะสองหมื่นแบบโซโล่ได้เลยก็ว่าได้นี่ฮะ อุ้ยเก็บกันมันหยดย้อยแหละทีเนี้ย ตึ๊ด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 อยากรู้จริงๆอยากรู้อยากโดนนะครับก็ต้อง ก็ต้อง ใส่สัตว์ไปอีกแปดตัว <laughs> อยากรู้อยากโดน โอ้โห วายจัดวายจัดวายเจ็ดเจ็บเลยครับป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 ับอือหือฝั่งนี้ด้วย ฝั่งลูกเล็กนะครับก็เกี่ยวด้วยโอ้โหตอนตอนนี้เครื่องค้างไอ้ <laughs> โคตรแหลกเลยโคตรแหลกมันจะอยู่ที่สองเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าสองเจ็ดห้าประมาณนั้นนะฮะกระเป๋าน่าจะเต็ม เอ้าสองแปดศูนย์ว่ะเรียบร้อยครับทุกคนเลยก็ทำการไปสี่ฟืบแล้วก็ส่งไปเลยนะครับป๊าบก็ให้แบบสดๆเฮ้ยสามแปดแล้วทุกคนวายโยแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ครับรอฝั่งนั้นโตเอาดีเอาดีเฮ้ยและนี่คือคือกอมะเขือเทศแบบว่าโคตรร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ นะฮะทั้งสวนเลยทีเดียว <laughs> อาเชียโคตรโหดจะได้กี่แต้มนะครับไปดูกันเลยดีกว่าเรียกเราจะปิดท้ายด้วยการไปเซิร์ฟรวมกันสักนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าทุกคนนะครับมีแต่มะเขือเทศประมาณแปดคนนะรับรองนะครับผมไม่อยากจะคิดเลยว่า จะฟาดไปหกหมื่นแต้มได้หรือเปล่านะทุกคนถ้าทุกคนเต็มที่อืมมีความเป็นไปได้นะครับแต่อยากลองแบบขำๆไปก่อนขำๆไปก่อนแต่จริงจัง ฮึบกี่แต้มแล้วอุ้ยสี่พันเจ็ดแล้ว เชียดเค วาอยู่วาอยู่เดี๋ยวเก็บไปเลยครับเก็บแบบต่อเนื่องเก็บแบบต่อเนื่องไวมากไวมากเอาเรื่องจัดๆเอาเรื่องแบบจัดๆเลยครับน้องๆแบบจัดจ้าน เรื่องแบบจัดจ้านสุดๆเราเน้นสีทองก่อนตอนนี้ เฮ้ยเน้นสีทองครับเน้นสีทองแต่นี่มันเก็บสีอื่นไปด้วยไงมันปนกันเรื่อยไงตอนนี้ เออลูกเล็กลูกน้อยเอาหมดตอนนี้ครับ อ่าฮะอ่าฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโคตรรุนจะจัดลุ้นจะเจือด ขอสักหน่อยขอสักหน่อยเลยกี่นาทีเนี่ยไม่ได้ดูเลยนะครับเก็บไม่ลืมหูลืมตาเลยตอนเนี้ย แม็กแล้วไปเลยปั๊บ กี่นาทีเนี่ยเหลืออีกประมาณห้านาทีครับทุกคน เชียด เชียดผมว่าหมื่นกว่าว่ะห้านาทีนะครับประมาณ ห้าพันแปดร้อย แต้มนะครับมันจะมีช่วงเวลาในการปัดสปริงเกอร์เราด้วยนะมันจะเสียเวลาในช่วงนั้นนะ แต่น่าจะได้เยอะกว่านี้ มันต้องเยอะกว่านี้สิคิริตุดคุงไว้กว่านี้อีก อืม แล้วก็วัดดวงกับผลสีทองด้วยนะครับถ้าสีทองออกมาเยอะๆเนี่ยแต้มเราก็จะเยอะขึ้นนะครับท่านผู้ชม วัดจัดจัดห้านาทีสุดท้าย แบบลุ้นไปเลย อุ้ยสีทองมาอยู่สีทองมาเยอะอยู่ทุกคนเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะอืออืออุ้ยเต็มแล้วไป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  อีกห้านาทีเหมือนเดิมนะฮะโอ้โห หุยหกพันแล้วโอ้ยเอาสุดเอาสุดจะเจิดหกพันแล้วว่าทุกคนเอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องดูเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนนะครับตอนนี้อยากคว้าสีทองแต่มันคว้าสีอะไรไม่รู้ปนกันมั่วแล้ว ปนกันโคตรมั่วสตรอเบอรี่ไปแล้วแต่เราจะไม่สนใจไม่สนใจอะไรทั้งนั้นในการที่จะเก็บเกี่ยวไปแบบต่อเนื่อง เก็บเกลียว ใกล้จะเต็มแล้วใกล้จะเต็มแล้วใกล้จะเต็มอีกล็อตแล้ว เก็บไปเลย เก็บไปให้ไวกว่านี้เราเก็บไวไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วนะครับถ้ามะเขือเทศเยอะขนาดนี้เนี่ย ไม่ต้องปักสปริงเกอร์ผมก็ว่าถึงหมื่นอยู่แล้วเอาจริง <laughs> แม่งโคตรโหดโคตรโหด เฮ้ยเอาดิเท่าไหร่ละหุ้ยเจ็ดพันแปดแล้วเชี่ยไวมาก ไวมากเก็บไปแล้วครับเก็บไปเลย นี่คือการทำสวนอีเวนต์แบบโคตรพ่อโคตรพ่อของโคตรอีเวนต์ <laughs> มะเขือเทศล้วนๆมะเขือเทศแบบล้วนๆเลยทีเดียว นี่ไปดิไปดิเอาไปดิเอาไปดิ ผมว่านะครับถ้าส่วนตรงข้ามนะฮะและคูณนะครับแล้วก็ทำมะเขือเทศตอรองสักต้นหนึ่งนะ <laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยนะฮะน่าลองจริงๆอือหืออือหือ ไปครับไปครับ ไปครับ ใส่เลยฮะ เอ้ยอุ้ยเกือบขึ้นหมื่นแล้วเกือบขึ้นหมื่นแล้วทุกคนได้อยู่ได้อยู่เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โอ้ อุ้ยมันแบบมันผลิตไวมากนะครับเพราะว่ามันคือ master สปริงเกอร์นะครับเร่ง speed ในการออกลูกออกหลาน ไวมาก ไวแบบสุดๆอ่ะ ดูดิ เก็บไม่ทันอ่ะทุกคนแต่ถ้าไม่ใช้เออจริงๆไม่ใช้ <laughs> ไม่ใช้สปริงเกอร์คือเก็บไม่ทันเหมือนกันนะมันเยอะมาก เอ้ย จะเต็มแล้วกระเป๋าจะเต็มแล้ว อึ๊บเรียบร้อยไป ส่งอีกรอบครับ ทันไหมอีกสามนาที อีกสามนาทีครับทุกคน ฮึบเอ้ยโอ้ยหมื่นแต้มแล้วจะหมื่นแล้วรอบนี้น่าจะเกินหมื่นครับเกินไปอาจจะหลายหมื่นเลยทีเดียวถ้าเล่นสุดๆอาจจะหมื่นห้าว่ะน่าจะได้นะ เชี่ยเอาเรื่อง <laughs> แบบมะเขือเทศล้วนๆเลยอะ แบบสุดๆอะทุกคน เอาละทุกคนครับเดี๋ยวว่า เราจะลองเอาแรคคูนมานะฮะ มาจิกแต่มะเขือเทศนะครับ แบบว่ามะเขือเทศทองคำอะไรเงี้ย เชียสรับรองนะครับว่า แต้มน่าจะทะลุทะลวงแบบสุดๆนะทุกคน ฮึด ใส่ไป เชื่อหูหมื่น <laughs> หมื่นแล้ว หมื่นแล้วว่าหลายหมื่นว่ะไม่ใช่หลายหมื่นน่าจะถ้าเซิร์ฟข้างนอกเนี่ยน่าจะหลายหมื่นแหละแต่ถ้าเซิร์ฟตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ากี่หมื่นเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนไม่รู้กี่หมื่นจริงนะฮะ สู้กับเวลาครับสู้กับเวลาสิบนาที สิบนาที แต่ด้วยไม่ใช่สิบนาทีสิน่าจะเหลือนาทีเดียวแล้วหรือเปล่าไม่ได้หันไปมอง เก็บไปก่อนครับเก็บไปให้ครบเก็บไปให้ครบกระเป๋าเต็มแล้ว หันไปเหลืออีกหนึ่งนาที ใช่ปะวะหนึ่งนาทีประมาณอ่าสองนาทีแล้วกัน ฮึบอ่ะเอ้ยจะกดผิดโอ้ยไปกดคุยกับป้าเฉยเอ้ยเสียเวลาเลยเสียเวลาเลยเสียเวลาทำแต้มนะเนี่ยป้าอย่าชวนคุยเยอะดิโอ้โหหมื่นหนึ่งแล้ว โอ้โหเมื่อกี้เราโดนป้าขัดเวลานะครับกับการปักสปริงเกอร์ขัดเวลาเราไปด้วย เลยทำให้ช้าลงไปนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรไม่มีผล ไม่มีผลหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเก็บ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 โอ้โหมันช้ามากมันช้ามากมีเก็บไวกว่านี้ไหมเนี่ยแบบว่าปุ๊บทั้งสวนเข้ากระเป๋าเลยอะไรเงี้ย <laughs> มันน่าจะแบบโคตรไว ไวจะจัด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต่อเนื่อง ต่อเนื่องเร็วกว่านี้จะหมดเวลาอย่างวะน่าจะเหลืออีกประมาณห้าสิบกว่าวิหรือเปล่า เหลือกี่วิอะเฮ้ยห้าสิบกว่าวิจะจะได้อีกล็อตนึง เท่าไหร่เท่าไหร่หุยหมื่นสองแล้วทุกคนเอานะ <laughs> เอาเรื่องนะจริง โอ้ทั้งสวนมีแต่มะเขือเทศนะครับเอาแบบเอาสุดจริงตอนเนี้ย เชียเก็บไป เก็บไปทุกคนโอ้ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเกิดอาการนะครับแต้มอีเวนต์ทะลักทลายนะ ไม่ <laughs> รู้จะขนาดไหนแต่คิดว่าทะลักทลายแน่ๆ ทะลักทลายเสร็จ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยทำไมกูไม่จิกน้อยหนาเลยวะนะครับถ้าจะใช้และคูณขนาดนั้นน่ะคนจะมาจิกมะเขือเทศทำไมวะทุกคน <laughs> เออก็ว่า ไปไป ตืบเขาให้หมื่นสามแล้ว หมื่นสามแล้วทุกคนแต่ตอนนี้น่าจะจบแค่นี้นะครับน่าจะถ้าเล่นแบบดีๆนะหมื่นห้านะครับโดยประมาณแหละ โซโล่อะจีด โคตรตึง อ่าแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วทุกคนนะฮะมะเขือเทศทั้งสวนเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟทั่วไปกันครับ มาแล้วครับกับอีเวนต์เซิร์ฟทั่วไป เริ่มแล้วจัดไปใส่เลยใส่ ปุ๊บเรามาดูครับว่านะฮะตอนนี้สี่คนว่ะ สี่คนนะครับท่านผู้ชมจะได้กี่แต้มครับ มาดู <laughs> โคตรตึงโคตรตึงแน่ๆ ตึงเปี้ยตึงเปี้ย เออแต่มันก็ต้องแบบว่าลุ้นกับคนอู้ด้วยนะแบบว่าเขาก็ไม่น่าจะร่วมมือกันทั้งหมดสี่คนละมั้งนะครับเฮ้ยมันก็ต้องมีคนแบบอู้อู้งานกันบ้างแล้วจริงนะครับทุกคน ถ้าทุกคนนะครับเล่นเว้นกันคนละหมื่นอ้าวออกไปอีกหนึ่งแล้ว <laughs> เหลือสามคน ให้ตายเถอะ ถ้าทุกคนร่วมมือกันนะครับแบบว่าคนละหมื่นหมดเนี่ยรับรองนะครับหกเจ็ดหมื่นน่าจะทะลุเซิร์ฟแน่นอน ใช่แต่โอ้โหเดินไกลเหมือนกันนะอยู่ข้างหน้านะ เดินโคตรไกลอ่ะน้องๆ เอาเลยตุรุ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  เก็บไปเลยนะครับแบบไม่ปักสปริงเกอร์ยังไงก็มีให้เก็บทั้งสวนนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ไหวไหมไหวไหมไหวอยู่แล้ว <laughs> ไหวอยู่แล้วแต่แต้มไม่เยอะขนาดที่เราจะปักสปริงเกอร์นะครับเพราะว่าสีทองมันออกเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทั้งสวนทั้งสวนทั้งสวนครับ โอ้ เก็บได้แบบชิวๆหันไปทางไหนก็เก็บได้ ทุกซอกทุกมุมเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วอีกห้าสิบวิ เฮ้ย ห้าสิบวิโอ้สามหมื่นถึงไหมเนี่ยผมว่าไม่น่าถึงว่ะ ไม่น่าถึงสามหมื่นนะทุกคนเพราะว่ามันมันมันเออ มีคนอู้งานนะทุกคน ทำไมไม่ร่วมมือกัน ร่วมมือกันสิน้องๆเขาเรียกว่าเดินมาเล่นสวนผมมาเล่นๆเว้ย <laughs> เขาน่ากำลังตกใจว่าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีแต่มะเขือเทศเต็มไปหมดเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเนี่ยเต็มละเต็มละ น่าจะล็อตนี้ล็อตสุดท้ายเปล่า ล็อตสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยจะเต็มแล้วกระเป๋าเต็มละ เวลาหมดพอดีนะครับสิบสามวิ ตึ้ม โอ้โห เกือบสามหมื่นได้อยู่นะทุกคนนะครับถ้าแบบร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยแล้วเราเอาแต้มสามหมื่นไปทำอะไรวะ น่าดีมันก็ได้ของเท่ากับหมื่นห้าหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยหรือว่าได้ของเยอะขึ้นวะ ไม่รู้อ่ะเอ้ยเป็นไงแล้ว เกือบสามหมื่นทุกคนนะครับผมอยากจะเห็นแบบ ทุกคนนะครับมะเขือเทศล้วนๆเลยนะฮะ ประมาณเออห้าคนนะครับ รับรองนะฮะว่าจะ ทะลุเพดานแน่นอนนะฮะได้อะไรวะน่ะเฮ้ย ผลอะไรในมืออะผลโหดเหรอ เชด <laughs> เอาเรื่องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กี่แต้มนะครับก็สามารถคอมเมนต์อวดกันได้นะครับทุกคนโคตรตึงทุกหนึ่งทุ่มจะมีวงล้อสัตว์เลี้ยงแสนสนุกก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับมีรับกลางสัตว์เลี้ยงด้วยนะ